คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่องเพจป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอจะมาแจ้งข่าวว่านโยบายระดับต้นๆของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน ฟังแล้วมีความสุขไหมคะ เดี๋ยวป้าปอจะมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าหมอประจำตัว สาม คนคือใครบ้างนะคะ อันนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนของท่านอนุทินชาญวีรกุลนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขณตอนนี้นะคะ มีร่างกายที่แข็งแรง มีความเข้มแข็ง อันนี้เป็นนโยบายที่ต่อยอดจากโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะคะ โดยการให้ความร่วมมือของหลายฝ่ายหลายเครือข่ายที่เห็นด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็จะสร้างเสริมสุขภาพให้ประชาชน แล้วก็ประชาชนได้เข้าถึงบริการ ลดการเดินทางไปรักษาสุขภาพไกลๆนะคะ แล้วก็ลดความแออัดของโรงพยาบาลขนาดใหญ่ และที่สำคัญก็คือเป็น Social Distancing ด้วยนะคะ เราเดินทางไปชุมนุมกันไม่ได้ ไปแออัดกันไม่ดี เพราะว่ามีโรคที่อันตรายคอยอยู่นะคะ อย่างเช่นโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ก็ทั่วโลกก็ยังกลัวกันอยู่นะคะ ของพวกเราการ์ดอย่าตกนะคะ พัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ ส่งเสริมให้ประชาชน ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองใกล้บ้าน แล้วก็สามารถที่จะปรึกษาหมอได้ถึง สาม คนนะคะ คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน หมอคนที่หนึ่งก็คือหมอประจำบ้านนะคะ หมอคนที่สองก็คือหมอสาธารณสุขนะคะ หมอคนที่สามก็คือหมอครอบครัวนะคะ สามคนนี้ได้แก่ใครบ้าง คนที่หนึ่งก็คือหมอประจำบ้านได้แก่ใครก็คืออสมนะคะ อสมเป็นหมอประจำบ้านที่ใกล้ท่านที่สุดเลยนะคะ อสมของเรามีความรู้นะคะ ทุกเดือนที่เราประชุมเราก็จะเติมความรู้ให้อสม อสมของเราจะรับผิดชอบครัวเรือนประมาณ แปดถึงสิบห้า ครัวเรือนนะคะ หรือในพื้นที่เขตเมืองที่แออัดก็อาจจะมากกว่านั้น เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีการรับอสมเพิ่มนะคะ มีแต่คงเดิม หมอคนที่สองก็คือหมอสาธารณสุขได้แก่ใครบ้าง ก็ได้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในระดับตำบลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นักวิชาการสาธารณสุข พยาบาล แพทย์แผนไทย เจ้าพนักงานต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นหมอประจำบ้านได้ เพราะว่าอันนี้คือสายสุขภาพโดยตรงนะคะ หมอคนที่สามก็คือหมอครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นแพทย์ตัวจริงนะคะ เป็นผู้ทรงความรู้แล้วก็มีคุณวุฒินะคะ ท่านจบแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ ก่อนที่จะจบแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวก็ต้องไปเรียนแพทย์หกปีมาก่อน พอเรียนจบแพทย์หกปีเขาเรียกว่าแพทย์ทั่วไปนะคะ พอไปเรียนเพิ่มอีกสองปีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ซึ่งบางคนก็อาจจะเป็นแพทย์ผ่าตัด เป็นแพทย์ผ่าคลอด หรือว่าเป็นหมอเฉพาะทางตา หมอเฉพาะทางหู แบบนี้นะคะแต่ว่าหมอครอบครัวของเราก็คือไปเรียนด้านเวชศาสตร์ครอบครัวมาเพื่อจะดูแลคนในพื้นที่คนในชุมชนนะคะก็ครบ 3 หมอแล้วนะคะวิธีการทำงานก็คือหมอประจำบ้านหมายถึงอสมนะคะจะเป็นคนที่ใกล้ชิดท่านที่สุดท่านมีปัญหาสุขภาพท่านสามารถบอกอสมได้นะคะเจ็บป่วยค่ำคืนยังไงก็สามารถคุยกันได้แล้วอสมของเราก็ไปดูแลท่านถึงบ้านเห็นตัวท่านแล้วอสมของเราก็ปรึกษาเข้ามาที่หมอสาธารณสุขก็คือหมอระดับตำบลอยู่ที่รพสตหรืออยู่ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนหรืออยู่ที่คลินิกอบอุ่นนะคะแล้วแต่จะเรียกนะคะแต่ว่าเป็นหน่วยบริการที่จะดูแลประจำตำบลของท่านนะคะหลังจากนั้นก็ถ้าหมอสาธารณสุขเห็นว่าโอ้อาการรุนแรงนะก็จะปรึกษาไปที่คุณหมอครอบครัวนะคะก็คือแพทย์ตัวจริงค่ะท่านก็จะได้รับการดูแลเป็นขั้นตอนโดยที่ท่านยังไม่ต้องเคลื่อนย้ายมาที่หน่วยบริการนะคะถ้าสามารถจัดการได้นะตอนนั้นท่านก็ดีขึ้นแล้วก็สบายใจที่ได้รับความปรึกษาหรือท่านจำเป็นจะต้องย้ายมาก็ช่วยเรียกหนึ่งหกหกเก้าให้นะคะซึ่งอสมของเราปัจจุบันก็เก่งมากเลยนะคะอย่างเช่นเวลาที่ปรึกษาเข้ามาก็ถ่ายรูปให้ดูด้วยหรือเปิดวิดีโอคอลให้ดูสามารถคุยกันได้เห็นภาพด้วยนะคะแล้วอย่างหมอสาธารณสุขลงไปหาถ้าหากว่าเป็นรุนแรงก็คือพวกเราอยู่ใกล้กว่าพวกเราก็ลงไปพื้นที่ได้ทันทีก็สามารถที่จะรายงานคุณหมอซึ่งอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่อื่นๆได้ให้คำปรึกษาได้ทันทีอ่ะเคสนี้เอามาดีกว่านะคะเคสนี้รักษาที่บ้านนะคะเพิ่มยานะคะลดยานะคะทำแบบนี้นะคะแบบนั้นนะคะก็หมดปัญหาเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คนดีมากเลยนะคะส่งเสริมให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีค่ะเป็นกำลังใจให้อสมทุกท่านนะคะสู้ๆนะคะอสมสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพแล้วก็ช่องเพจป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ